สวัสดีพี่น้องพบกับช่อง สมปอง JO2 เนาะค่ะมื้อนี้เช้านี้ก็ โอ้ยตื่นขึ้นมาอากาศสดใสเด้อพี่น้อง ฮู้บ่ว่าข่อยอยู่ไส ฮู้บ่พี่น้องนี่ข่อยอยู่ไสเนี่ย เห็นวะ ข่อยอยู่ไสเนาะ ตอนนี้อยู่บ้านอีหลาพี่น้อง อยู่บ้านอีหลา เดี๋ยวก็ สิไป บ้านแพงแล้วค่ะ สิไปบ้านแพงแล้ว ชีวิตยามเช้า ของป้านาง บุญรอด หลบมาบุญรอดรถลูกรถ อ่ะ ก็สิเบิ่งบรรยากาศเนาะ บรรยากาศบ้านอีหลาเนี่ย เนาะ โอ้ยตื่นขึ้นมาสดชื่นแฮงเด้อพี่น้อง แต่ฝนตกเบิดมือเลยมื้อนี้ ฝนตกเบิดมือเลย ฝนครึ้มมาอยู่ ครึ้มอยู่ฝน เออ บรรยากาศบ้านนาเนาะ เอา เอาเพิ่นปิดไฟแล้ว นี่บ้านอีหลา เห็นบ่พี่น้องนี่บ้านไผเนี่ย เห็นบ่ วันนี้มาฮอดบ้านไผ เนาะ ก็ ขอเบิ่งอย่างบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ พี่น้อง อืมงามบ่พี่น้องบ้านนี้ล่ะ พี่น้องก็สิได้เบิ่ง บรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวเราก็สิออกเดินทางไป โดมค่ะไปโดมไปบ้านแพงกันแล้ว เนาะพี่น้อง ไปเบิ่ง มาหน่อยเพิ่นไปไสน้อ อาจจะอยู่ข้างนอก โอ้ใกล้สิแล้วแล้วกำแพงบ้านนี่ล่ะก็ใกล้สิแล้วแล้วสวัสดีครับปู่ อ้าวพ่อปู่พอดีอ่ะปู่มาพอดี ปู่มาแต่เช้าเลยเนี่ย ทงไร่ทงนาเนาะ โอ้ยเขางามนะพี่น้องได้น้ำพุ่นนะ เห็นบ่ ทุ่งนาเขียวชอุ่ม ดีใจค่ะดีใจมันนี่เดี๋ยวมันพัก บ้านอีหลา เพราะว่า แองจี้มาเป็นหมู่แองจี้เนาะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วพี่น้องแต่ก็น่าสิตกอยู่แหละ เมฆก็ลอยต่ำอยู่ บ้านแพงตกบ่มื้อนี้ เนาะ นี่ พระตีกลองพระตีระฆังอะเด้อพี่น้อง บุญรอดนะบุญรอดโอ้ยเพิ่นก็สิเมื่อยเนาะ น้องบุญรอด บุญรอดเพิ่นก็สิเมื่อยเบิ่งบ้านนี่ล่ะ หลังงามๆเนาะพี่น้อง หลังงามๆสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงอีหลาเฮา เด็กน้อยพูดตัวนี้น้อยเห็นบ่ สร้างบ้านในหลังบักงามหนึ่ง ที่มันศรัทธาเพิ่นคักเด้อพี่น้อง ไปบุญรอด ย่างเบิ่งเนาะ ย่างเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นหยังอะเป็นหยัง คือห้องสั่น เนาะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวสิเดินทางแล้วค่ะเดี๋ยวก็สิไปหาอาบน้ำอาบท่า เนาะใกล้แล้วบ้านลูกสาวใกล้สิสำเร็จแล้ว บ้านน่ะสำเร็จแล้วเหลือแต่หัวเนาะพี่น้อง หัวแล้วยังแล้วก็ ก็ขึ้นบ้านใหม่ อาจจะมีโอกาสได้มาขึ้นบ้านใหม่น้องอยู่ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้มาบ่ เพราะว่าโอกาสละ เวลาเนาะบางเทื่อมันก็บ่ได้เหมาะสม เนี่ยขอบคุณเด้อสุโขสุคน ที่ฮักแพงอีหล่าเนาะ เพราะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปอยู่บ้านเพราะว่า ได้เข้ามานอนบ้านเพิ่นเมื่อคืนบ่ได้ไปบ้านแพง นอนอยู่ กับแม่หน่อยเมื่อคืนนี่เดี๋ยวก็เดินทางไปบ้านแพงกันดอก ไปจังได๋ก็ ฮักแพงอีหล่าไปโดนๆเด้อ เอฟ ซี สุดทั้งหลายก็ได้ พอฮักแม่ฮักบ้านฮัก เอฟ ซี ทั่วโลก ก็ฮักแพงอีหล่าไปนำเนี่ยความสำเร็จของเด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะ ที่สร้างแปลงขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของ ก็ดีใจภูมิใจกับอีหลายังว่า มันสิบ่ตกแล้วล่ะพุ่นน่ะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว ตกเบิดคืนพี่น้องเมื่อคืนเนี่ย ตกเบิดคืนนี่ดี เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่เบิดคืนบ่ได้หลับได้นอนเลย โอ้ สวยงามเขียวชอุ่มอีหลีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเห็นปะ โอ้ยอยากมาอยู่บ้านนอกเด้เนาะ เมฆลอยต่ำ งามคักคนน่ะ นั่น อิหยังเนาะอิหยังเนาะ เอาบุญรอดดูบุญรอด นี่เห็นว่าทางมาบ้านไผเนี่ย รอด งูสงสัยสิงูสิกินเขียดล่ะ บุญรอดมันนี่หนู บุญรอดลงไปซอยล่ะ งูกินเขียดนี่แหละ เขางามงามพี่น้อง เขียวเลยพอได้ผลไหม เนาะ ไปบุญรอดเข้าบ้าน เห็นบ่ ทางบ้านดีละ <coughs> งามแฮง เนาะจังไดก็ซอยกันเบิ่งกันแยง ซอยกัน บุญรอด บุญรอด หนู มาขึ้นมา บุญรอด เอามา บุญรอด เอา ยังนอกเลยเนาะ ไปเล่นปลาเขาพุ่นล่ะ ในคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องโอกาสหน้าถ้าได้มากอะ สิได้ถ่ายคลิปงามๆบ้านอีหลาให้เบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ